ไปพี่จำไว้ตัวหนูจะสวยจนพี่ต้องกลับใจ
คอยรักพี่จริงถ้าหนูทำได้ถ้าหนูน่ะต้องการหนูไม่ต้องอายแค่ทำให้พี่ยิ้มพี่ก็ละลายอยากขึ้นสถานะกับพี่ก็ได้ไม่ต้องน่ารักอะไรขนาดนั้น
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไนโน Channel นะคะ วันนี้นะคะไนโนมาแจกบ้าน EPC ค่ะ จะเป็นบ้านแนวไหนก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะคะ โซนแรกก็จะเป็น โซนทำอาหารนะคะทำกับข้าวบ้านเนี่ยค่ะ จะเป็นบ้านแนว บ้านนอกบ้านนอกนิดนึงนะคะ แบบบ้านต่างจังหวัดนี่ไง ตรงนี้ก็จะเป็นตรงทำอาหารนะ เล็กๆน่ารักน่ารักค่ะ ส่วนตรงนี้ก็คือที่ล้างจานจะมีน้ำยาล้างจานอยู่ตรงนี้นะคะ นี่แล้วก็ล้างจานที่ไม่ได้ล้างมาเป็น10 ปีแล้วค่ะ <laughs> อุ้ยหยอกหยอก นะคะ นี่แล้วก็จะมีจักรยานอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษอภัยทุกคนด้วยนะคะ ที่ลงคลิปช้า แล้วก็ต้องมี ราวตากผ้า ก็จะมีเครื่องซักผ้านะคะ ห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่จะเป็นอ่างน้ำนั่นแหละ แล้วก็จะมีชักโครกมี เป็นพวกแพรอะไรอยู่ตรงนี้นะคะ พวกผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดตัวนั่นแหละ นี่ ตรงนี้นะ แล้วก็ไป โซนต่อไปก็คือกินกับข้าว กินกับข้าวนะทุกคน นี่ทานข้าว ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่ลงคลิปช้า แล้วก็ถ้าทุกคนมีไอเดียในการสร้างบ้านนะคะ เม้นมาที่ใต้คลิปเลยค่ะ เดี๋ยวจะสร้างให้นะคะ นี่ คือข้างนอกอ่ะจะดูแบบ ดูไม่หรูหราเท่าไหร่นะ แต่ว่าข้างในเนี่ย ไม่ก็คือสร้างไปได้ยังไงเนี่ย เออจริง บ้านนอกหรือว่าบ้าน หรือว่า <laughs> ตัวเมืองเนี่ย ไม่รู้แหละ ก็คือคิดว่าจะทำสไตล์นี้แหละ ก็คือคิดไปคิดมาก็ทำแบบนี้แหละ ก็คือไม่รู้ว่าจะตกแต่งยังไงให้มันเหมือนบ้านนอกที่สุดน่ะ ก็โซนตรงนี้ก็คือจะมีเป็นแต่งหน้ามีเครื่องแป้งอะไรประมาณนี้นะ คือบ้านหลังนี้เรา ตั้งใจสร้างมากเลยนะคะ อยากให้ทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบ้านด้วยนะ ก็ เดี๋ยวจะรีบทำคลิปให้ทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นที่นอน ที่นอนจะเป็นประมาณนี้ นี่นะ จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีไฟเล็กๆอ่ะ แล้วก็ ตรง เนี่ยเราจะทำเป็นมุ้งนะ แบบกางมุ้งนอน ใช่ป่ะ ถูกแล้ว ก็คือกางมุ้งแล้วก็คือตรงนี้จะทำเป็นตรงไลฟ์สดแบบทำไลฟ์สดนั่นแหละ มือถือก็เหมือนอยู่นะ <laughs> คิดไปเองหรือเปล่าว่าเหมือนเนี่ย นี่นะ นี่ไลฟ์สดสวัสดีค่ะ อะไรประมาณนี้ นะ แล้วก็ โซนต่อไปเลยจะเป็นโซนทำงานนะ แบบ มีเป็นพวกคอมอยู่ตรงนี้แล้วก็ทำงานไป ไปเลย ทำงาน นี่ทำงาน เดี๋ยวจะให้ดูเป็นเต็มๆนะมันเป็นยังไง นี่แล้วก็มีเป็นห้อยแบบนี้ด้วยทุกคน นี่นะ นี่จะเป็นประมาณนี้ นี่นะ ประมาณนี้ ชิวๆ ก็ก่อนที่จะ ไปนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย